สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬากันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่จักรยานค่ะ ทีมจักรยานทีมชาติไทย ก็มั่นใจว่านักปั่นสาวไทยจะคว้าโควต้าโอลิมปิกได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะสามารถสู้กับชาติมหาอำนาจได้อย่างสูสีด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรายงานกันค่ะ
ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันจักรยานถนนชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดระยอง ซึ่งการชิงชัยในประเภท road race รุ่นประชาชนหญิงและประชาชนชาย มีตั๋วโอลิมปิกเกม 2024 เป็นเดิมพัน ซึ่งแชมป์และรองแชมป์จะได้ตีตั๋วไปฝรั่งเศสทันที ความพร้อมของนักปั่นทีมชาติไทยที่ลงทุนปักหลักเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงมานานหลายเดือน โค้ชตั้มวิสุทธิ์กศยพัฒน์หัวหน้าผู้ฝึกสอนจักรยานทีมชาติไทย ยอมรับว่าในประเภทประชาชนหญิง คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เวียดนาม จีน และเกาหลีใต้ เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าทีมชาติไทย แต่ว่าการที่เราได้มาปักหลักฝึกซ้อมที่จังหวัดระยองหลายเดือน มีความคุ้นเคยกับสภาพสนามมากกว่า ซึ่งจะทำให้เราสู้กับชาติมหาอำนาจของเอเชียได้อย่างสนุก อย่างไรก็ตามหากทีมไทยทำได้เหมือนกับที่ซ้อม รูปเกมน่าจะออกมาสูสี ซึ่งบีทจุฑาทิพย์มณีพันธ์จะได้วัดกับเหงียนทีทัศน์แชมป์เอเชียปี 2022 และเจ้าของเหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุดจากเวียดนามอีกครั้ง
Road race ในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยมันจะแตกต่างจาก Tour of Thailand อย่างสิ้นเชิง เพราะว่ามันเป็นเกมวันเดียวจบ Tour of Thailand เนี่ยมันมีคะแนนรวม มีเวลารวม มีการจับกันบล็อกกันนะครับ แต่เนี่ยคือถ้าปล่อยไปปุ๊บเนี่ยคือหายเลยนะครับ คู่แข่งที่น่ากลัวก็จะเป็นอุซเบกิสถานคือออก้านะครับ ถ้าเกิดปล่อยเขาหนีไปเนี่ยคือหายเลยนะครับ แต่คิดว่าชาติอื่นๆก็ไม่ยอมเพราะทุกคนจะมาเอาแต้มโอลิมปิกกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าจบเป็นกลุ่มใหญ่คิดว่าบีทก็ยัง sprint ได้อยู่นะครับ ก็น่าจะได้อันดับที่ดีๆสำหรับจุฑาทิพย์นะครับ ผู้หญิงมองมีน้ำหนักมากกว่าครับ เพราะว่าระยะทางสั้นกว่าครับ แล้วก็ไม่มีภูเขาด้วยครับ ก็ถ้าเป็นแพ็กกลุ่มใหญ่ได้ไม่มีกลุ่มหนีเนี่ย ก็อาจจะได้เห็นบีทขึ้นมา sprint กับเงียนทีทัศน์ครับ
ขณะที่เพชรดารินสมราชนักปั่นทีมชาติไทยมีความมั่นใจว่าตนและนักปั่นทีมชาติไทยทุกคนจะทำผลงานได้ดีในประเภทรถเลส พอที่จะได้มีลุ้นไปโอลิมปิกเกม
Road race ก็เป็นทางเรียบบวกกับขึ้นเนินแล้วก็ลมแรงๆค่ะ เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเดี๋ยวทีมเราทีมไทยอะค่ะว่าจะวางแผนกันยังไง ไม่รู้ว่ารูปแบบเกมจะออกมาเป็นยังไงด้วยค่ะ เพราะว่าชาติที่เขามีตัว sprint เขาก็จะ sprint แต่ชาติที่เขาไม่มีตัว sprint เขาก็อาจจะ breakaway อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากได้แชมป์มอบให้กับคนไทยกันค่ะ
สำหรับจักรยานถนนชิงแชมป์เอเชียประเภทโรดเลสรุ่นประชาชนหญิงจะแข่งขันกันในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ระยะทาง 109 กิโลเมตร ปล่อยตัวที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายอำเภอปลวกแดง เวลา 10 นาฬิกาตรงไปเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง สกลการบุตรถ่ายภาพเจษฎาเทียนเฉย ทีมข่าวกีฬา NBT รายงานจากจังหวัดระยอง